มีคำถามใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวันนะคะว่าหุงข้าวมันไก่นะคะจะต้องถอดปลั๊กออกไหมหรือว่าเราจะเสียบปลั๊กทิ้งไว้เลยนะคะ ตัวข้าวมันไก่หน้ามอเองนะคะจะไม่ได้เสียบปลั๊กทิ้งไว้นะคะเพราะว่าถ้าเราเสียบปลั๊กหม้อข้าวมันไก่ทิ้งไว้ยิ่งนานเท่าไหร่นะคะข้าวมันไก่ก็ยิ่งจะไหม้ตูดก้นหม้อนะคะเพราะฉะนั้นเวลาข้าวสุกแล้วนะคะผ่านไปประมาณสักสิบนาทีก็ดึงปลั๊กออกได้เลยนะคะทีนี้หลายคนกังวลว่าอ่ะแล้วถ้าดึงปลั๊กออกแล้วข้าวเรามันจะร้อนเหรออ่าให้เราดูปริมาณจำนวนลูกค้าของเรานะคะว่าลูกค้าเราเยอะแค่ไหนถ้าเกิดลูกค้าเรายังไม่เยอะนะคะลูกค้าอ่ายังไม่เยอะอ่าเป็นแม่ค้าที่เพิ่งเปิดร้านใหม่ๆอ่าลูกค้ายังไม่เยอะก็อย่าเพิ่งไปทำข้าวมันไก่เยอะนะคะก็ทำแค่พอดีกับการขายนะคะเกิดว่าลูกค้าทยอยมาเรื่อยๆเราก็ใช้วิธีหุงข้าวหม้อเล็กเอานะคะก็หมดแล้วหุงใหม่นะคะก็ค่อยๆ ทำขายไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องเทข้าวออกใส่กระติกนะคะบางคนอาจจะหุงสุกเทใส่กระติกแต่ว่าข้าวมันไก่หน้ามอเองจะไม่ใช้วิธีเทข้าวออกใส่กระติกนะคะจะใช้วิธีคาหม้อข้าวไว้นะคะข้าว เราขายหมดข้าวก็จะยังไม่เย็นเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าน้อยเราจะไม่ทำเยอะนะคะก็ทยอยหุงขายไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเราเยอะเราหุงน้อยมันจะพอขายแล้วก็ให้เราทำหม้อใหญ่นะคะให้เราดูจากฐานลูกค้าของเราว่าลูกค้าของเรามากน้อยแค่ไหนเราก็ต้องคำนวณกะ หุงข้าวให้พอดีกับการขายในแต่แต่ละวันนะคะเพราะฉะนั้นข้าวมันไก่หน้ามอเองถ้าถามข้าวมันไก่หน้ามอว่าเสียบปลั๊กทิ้งไว้ไหมไม่เสียบปลั๊กทิ้งไว้นะคะเพราะว่าถ้าเสียบทิ้งไว้เลยข้าวจะไหม้ติดก้นหม้อนะคะยิ่งเสียบไว้นานยิ่งไหม้นานนะคะแล้วก็จะล้างออกยากด้วยนะคะแล้วก็นี่คือเคล็ดลับนะคะและเทคนิคต่างๆที่ข้าวมันไก่หน้ามอทำอยู่ทุกๆวันนะคะ